คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนต้นทุเรียนโทรมให้เป็นต้นทุเรียนสวย นะครับต้นทุเรียนโทรมเป็นอย่างไร ต้นทุเรียนโทรมก็คือต้นทุเรียนที่ เพิ่งออกจากหนาวมานะครับตอนนี้หนาวยังไม่สิ้นสุดนะครับกำลังก้ำกึ่งกันระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนนั่นก็คือกลางคืนตอนเช้าอากาศเย็น แต่ตอนกลางวันอากาศร้อนนะครับและก็ความชื้นเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแสงเริ่มปลดล็อกจาก กลางวันสั้นเป็นกลางวันยาว นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ พืชก็เริ่มที่จะผลิดอกออกใบต้นเล็กก็เริ่มจะแตกกิ่งแตกก้านและก็แตกใบให้เราเห็น นะครับทุเรียนเพื่อกำลังออกแรงมาก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ก็คือใบร่วงเป็นส่วนใหญ่และก็ยอดกำลังจะผลิจะแตกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะต้องพยายามส่งเสริมนะครับสนับสนุน น้ำนะครับ และก็อาหารหลังจากที่มันถูกใช้ไปแล้วขณะที่มันหยุดพักตัว นะครับช่วงฤดูหนาวไม่กินข้าวไม่กินปลาไม่กินอาหารนะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนหยุดชะงักการเจริญเติบโตหลังจากที่ออกหนาวมาสักระยะหนึ่งหลังจากที่อากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นใบมันก็เริ่มผลิแตกออกมาลักษณะเช่นนี้เมื่อยอดใหม่ผลิแตกออกมามันก็ดึงอาหารจากใบเก่าพอใบเก่าเหล่านี้มันก็โทรมนะครับลักษณะโทรมของมันนั้นหนึ่งก็ถูกดึงอ่าหนึ่งก็คือถูกดึงอาหาร จากยอดใหม่ใบใหม่ที่กำลังจะแตกออกไปให้หรือไม่ให้มันก็ดึงไปเรียบร้อยเหมือนกับ เวลาที่เรามีเด็กในท้องนะครับมันก็ดึงสารอาหารจากแม่ไปนะครับให้หรือไม่ให้มันก็ดึงไปอัตโนมัติลักษณะเช่นนั้นนะครับ ลักษณะที่สองก็คือ ในช่วงหนาวนี้มันก็จะผจญกับโรคราน้ำค้าง นะครับราใบจุดนะครับอย่างที่ท่านเห็นนี้นะครับ ก็จะทำให้ใบของมันร่วง นะครับเช่นเดียวกันและอันที่สามก็คือ มันก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนั่นก็คือมันจะลดการคายน้ำลงเนื่องจากว่าความชื้นในอากาศลดลงมันจำเป็นต้องสลัดใบทิ้งเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปก็อย่าลืมเติมปุ๋ยนะครับไปนั่นเองนะครับทีนี้ปุ๋ยที่เราเติมนั้นเราก็เติมแล้วนะครับแต่ว่าขณะที่ต้นเล็กเหล่านี้เราจะเติมปุ๋ยอะไรที่มันจะกระตุ้นให้รากของมันนั้น แตกกระจายนะครับ ยิ่งแตกมากยอดก็ยิ่งพุ่ง นะครับเราจะเติมปุ๋ยตัวไหน นะครับเติมธาตุอาหารอะไรนะครับเติมสารปรับปรุงดินอะไรนะครับเดี๋ยวจุดมุ่งหมายของคลิปวันนี้เราก็จะเปลี่ยนต้นโทรมเป็นต้นสวย นะครับ ท่านก็สามารถนำคลิปนี้ไปใช้กับต้นไม้ อื่นๆที่ท่านปลูกถ้าหากว่ามันโทรมก็ลองใช้คลิปนี้ไปปฏิบัติดูนะครับได้ผลอย่างไรแล้วก็นำมาคุยกัน ในต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่แล้งมาเราก็จะพบทุเรียนใบร่วง นะครับใบร่วงของมันนั้นก็จะมีลักษณะเป็นใบเหลือง นะครับใบเหลืองเหล่านี้ก็คือเหลือง แล้วก็ซีดนะครับไม่มีอาการของใบไหม้หรือใบจุดประการใดอันนี้ก็เกิดจากการที่ ยอดใบใบใหม่ที่มันเกิดขึ้นนั้นดึงสารอาหารออกไปเพราะฉะนั้นการที่มันดึงออกไปนี้ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรเป็นธรรมชาตินั่นก็คือทุเรียนของเรานั้นเป็นพืชผลัดใบถึงเวลามันก็ต้องสลัดใบเก่าทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ เราจะทำอย่างไรให้ ทุเรียนของเราแตกยอดใหม่แตกใบใหม่นะครับอย่างต่อเนื่องนั่นเองในทำนองเดียวกันใบที่แตกออกมาแล้วเราก็ต้องรักษาให้มันยืนยาวเพื่อที่จะเป็นโรงอาหารผลิตอาหารให้กับพืชเลี้ยงให้พืชเจริญเติบโตนะครับช่วงที่มันโทรมไม่สวยนี้นะครับ ก็คือลักษณะต้นอย่างที่ท่านเห็นนี้เราจะเปลี่ยนต้นโทรมเป็นต้นสวย โดยใช้ สิ่งที่ง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับไม่ต้องมีพิสดารอะไรนะครับ อันดับแรกที่ต้องมีก็คือน้ำนะครับ สีบรอนที่ท่านเห็นนี่ก็คืออะมิโนสาลายนะครับจะเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชใช้กระตุ้นในการ แตกใบแตกยอด นะครับเพราะฉะนั้นแตกใบแตกยอดก็จะแตกรากก็จะมาด้วยกันไปด้วยกันทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพ ท่านมีน้ำหมักชีวภาพ อะไรก็ใช้อันนั้นเช่นน้ำหมัก น้ำหมักปลา จุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนไข่ น้ำหมักจาวปลวกอะไรก็ได้ก็มีน้ำ น้ำหมักปลาแล้วมาพัฒนาต่อยอดเป็น น้ำมะพร้าวเทียมแล้วก็นำมาใช้นะครับ เราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยซีซีนะครับก็คือหนึ่งแก้วตรงนี้เราก็จะแบ่งใช้สองครั้งนะครับต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำท่านผู้ชมก็คือ อะโทนิกหรือโซเดียมไนโตรฟีโนเลตเราก็ใส่ปลายช้อนเล็กๆนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชม เคยดูคลิปของผมหรือไล่คลิปดูนะครับว่าก่อนปลูกนั้น ผมก็ใช้สี่อย่างห้าอย่างแล้วนี้ครับกระตุ้น ก่อนที่จะนำต้นทุเรียนของเราไปปลูกนั่นก็คือหลังจากที่ต้นทุเรียนของเราซื้อมาใหม่ๆเราก็นำมาพัก เหตุที่นำมาพักก็เพราะว่าเขาอยู่ในสแลนเคยชินกับร่มเงาพอเราจะออกแดดเราก็มาพักสก่อนนะครับอย่างต่ำห้า หก เจ็ดวัน ขณะที่พักนี้เราก็จะกระตุ้นให้มันเกิดการแตกราก นะครับ พร้อมที่จะไปต่อสู้กับภาวะสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับผมก็ใช้ สามสี่ อย่างนะครับดังที่ปรากฏในคลิปที่เห็นเห็นนี้แหละจำนวน ที่ใช้ก็เท่ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้พวกนี้นะครับใส่ลงไปในน้ำใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้จากนั้นเราก็จะนำไปรดบริเวณ โคนต้นทุเรียน นะครับ ที่ผมทำนี้ก็จะใช้บัวรดน้ำนะครับแต่ถ้าหากว่าท่าน ใช้ระบบน้ำท่านก็สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาไปโดยใช้น้ำสองร้อยลิตรต่อปุ๋ย ตรงนี้ประมาณสองกิโลนะครับ อะมิโนสาหร่ายก็สองร้อยกรัม ฮิวมิกก็สองร้อยกรัม นะครับ ส่วน น้ำหมักนี้อาจจะใช้ห้าลิตรก็ได้หรือสิบลิตรก็ได้นะครับช่วยปรับปรุงคุณภาพดินแล้วก็ในโซเดียมไนโตรฟีโนเลตก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอย่าใส่มากจนเกินเหตุนะครับจะทำให้อากิ่งเสียได้นะครับทำทุกอย่างใส่ทุกอย่างผสมไปในน้ำนะครับคนๆให้เข้ากันทิ้งไว้สักครู่หนึ่งอ่าแล้วก็นำไปรดนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ที่ผมซื้อตรงนี้นะครับใช้ตรงนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยที่สามารถที่จะละลายน้ำได้ทันทีนะครับแล้วก็พืชดูดนำพืชก็นำไปใช้ได้นะครับก็หนึ่งช้อนแกงนะครับ สองช้อนแกงนะครับเพราะว่าเป็นต้นทุเรียนเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ ไปเราก็จะใส่อะมิโนสาหร่าย อะมิโนสาหร่ายก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็มีกลิ่นหอมของสาหร่ายนะครับเราก็ใส่ประมาณสองช้อนนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ฮิวมิก สองช้อนเช่นเดียวกัน ฮิวมิกเป็นสารปรับปรุงคุณภาพดินนะครับ ช่วยให้พืชแตกรากได้ดี เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำหมัก ถ้ามีน้ำหมักอะไรใช้อันนั้นนะครับผมก็จะใช้ ครึ่งแก้ว แล้วก็ใส่นี่ครึ่งแก้ว ครับก็คือประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือหนึ่งร้อยซีซี ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่อะโทนิกผงนะครับ หรือโซเดียมไนโตรฟีโนเลตใส่ไปปลายช้อนขนาดนี้นะครับอย่าใส่มากนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากัน นะครับ เวลารดเราก็สามารถรดตั้งแต่หัวจดหางรดใบด้วยก็ได้รดกิ่งก้านด้วยแล้วก็ที่เหลือก็รดลงดิน นะครับเพียงทำแค่นี้แหละครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา จากต้นโทรมกลายเป็นต้นสวยได้เลยนะครับเราก็รดนะครับเราก็รดตั้งแต่หัวจดหางลักษณะนี้ได้เลยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ใครที่มีต้นสองต้นทำในบ้านได้เลย นะครับจำต้นโทรมๆเหล่านี้ไว้นะครับหลังจากที่เราบำรุงรักษามันเรียบร้อยแล้วสัก สองสาม เดือนพอมันฟื้นขึ้นมาแล้วดูว่ามันจะสวยขึ้นอย่างที่กล่าวหรือเปล่านะครับ